รถไถเล็ก <laughs> เดี๋ยวจริงๆรถไถเล็ก ช่วงนี้ฤดูฝนกำลังเข้าคนกำลังหว่านข้าว พี่น้อง
รถไถอีก
คนกำลังหว่านข้าวไถนาหว่านข้าว
รถไถ
อันนี้เถียงนาทำเตา
เตาเผาถ่าน
ตามอะไร
โอ้เตาเยอะเตาเยอะ
ตา ตามอะไร
โอ้ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็หว่านเสร็จแล้ว ที่ทำเสร็จแล้วเพื่อว่า น้ำมันจะเป่งบ่ได้พี่น้องถ้าน้ำมาแล้วมันจะ เป็นน้ำขัง เป็นที่ลุ่ม ก็เลยทำก่อนหว่านก่อน ตรงโน้นโอ้ บรรยากาศ บ้านนอกเมืองสกลนคร
ไปบ้านใดจ้า
บ้านนี้สิไปเข้าบ้านซ่องเต่า ไปดูบ้านซ่องเต่าด้วยกัน บรรยากาศบ้านซ่องเต่าเป็นยังไง โดนยุงกัดคันเลย
ประวัติมีว่าจ้าบ้านสุเตา
ประวัติผมมี
ชื่อวัดสุเตา
โบจัก
รถไถตัวเล็ก
รถไถตัวเล็ก รถไถตัวเล็ก
เขาไปไหน รถไถ
ตอนนี้คนก็มาอยู่เนาะ ทำเตานอนนา เป็นเพื่อนอยู่นี่เลยพี่น้อง ทำบ้านอยู่นี่เลย
ไปไหนอีก
ตาจะพาไปเที่ยว โอ้แสดงว่าเข้าบ้านสุดก้อนพอได้
คนตกก่อนนะ
บ้านซ่าพอได้
โอ้เจริญ ตัวนี้มันมีแต่ปลาหรอ
แดงหมดแล้วดูต้นไม้ด้วย เจอสมุนไพร ดีๆ
มีต้นจิกนะจ๊ะ
เผื่อมีสมุนไพรดีๆ
ต้นงิ้วไหม
ต้นมะกอก โอ้ยุงกัดคันเสย
ปลาเขาเทียมออกมา